อีกไม่กี่วันก็จะถึงวันแม่แล้วใช่ไหมคะ นาน่าเชื่อว่าลูกๆหลายๆคนเนี่ยคงกำลังมองหาของขวัญวันแม่กันอยู่ วันนี้นาน่าก็เลยอยากจะมาแนะนำไอเทมที่จะทำให้ทุกคนได้พาคุณแม่ก้าวเข้าสู่โลกไอที โลกแห่งเทคโนโลยีมากขึ้นค่ะ นี่เลยค่ะ สีฟ้าน่ารักมาก มีอะแดปเตอร์ในตัว สามารถเสียบชาร์จได้ทันที Power Bank จิ๋วลงไปอีก สามารถพกพาได้สะดวกมากๆเลยค่ะ ใส่สบาย เสียงดี แถมใส่แล้วไม่ปวดหูอีกด้วยนะคะ บางมากๆ สามารถพกพาง่าย มีหัวชาร์จสองแบบ ไอเทมของเรามีการรับประกันสินค้า และมอกเพื่อความปลอดภัย ตัวแรกที่นาน่าจะมาแนะนำนะคะ นี่เลยค่ะ รุ่น พี สิบห้า สีฟ้าน่ารักมาก ขนาดก็เล็กกระทัดรัด แถมที่สำคัญความจุอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน มิลลิแอมป์ค่ะ สมัยนี้เนี่ย Power Bank อ่ะเขาทำออกมาได้ตอบโจทย์การใช้งานของเราสุดๆเลยนะคะ เพราะว่าเขามีสายในตัวทั้งแบบ Type C และสาย Lightning นาน่าขอแอบเมาส์หน่อยนะคะ แม่นาน่าเป็นคนหนึ่งที่ชอบลืมพกสายชาร์จแบตมากๆ แค่มีน้องคนนี้เนี่ย คุณแม่ก็ไม่ต้องพกสายให้รกรุงรังแล้วค่ะ และเขาก็ยังมีฟังก์ชันจอ แอล อี ดี แสดงเปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่ด้วยนะคะ แล้วถ้าแบต power bank หมดเนี่ย ไม่ต้องกลัวเลยค่ะ เพราะว่าเขามีอะแดปเตอร์ในตัว สามารถเสียบชาร์จได้ทันที ใช้งานสะดวกสุดๆไปเลยอ่ะ แล้วถ้าเกิดคุณแม่ๆของเราเนี่ย อยากจะดูซีรีส์หรือ YouTube ขึ้นมา เราก็มีขาตั้งโทรศัพท์ในตัวค่ะ และที่สำคัญนะคะ ตั้งได้ทั้งแนวนอน แล้วก็แนวตั้งเลย โอ้โห ทีนี้คุณแม่ๆของเราเนี่ย ก็ไม่ต้องถือโทรศัพท์ให้เมื่อยมือแล้วค่ะ แต่ถ้าคุณแม่ๆคนไหนที่ชอบใช้กระเป๋าใบจิ๋วแล้วกลัวว่าจะพก power bank ของเราไม่ได้เนี่ย ไม่ต้องกังวลเลยนะคะ เพราะว่าเรามีนี่ค่ะ พี ห้า Pro Power Bank จิ๋วลงไปอีก สามารถพกพาได้สะดวกมากๆเลยค่ะ ส่วนแม่ๆที่เป็นสายดูหนังฟังเพลงนะคะ นาน่าขอแนะนำตัวนี้เลยค่ะ หูฟังรุ่น วี อี ศูนย์ เก้า ที ใส่สบาย เสียงดี แถมใส่แล้วไม่ปวดหูอีกด้วยนะคะ นอกจากเราจะมีหูฟังรุ่นนี้ รุ่นนี้ เราก็ยังมีหูฟังรุ่นอื่นๆอีกมากมายด้วยนะคะ แต่ถ้าใครกลัวว่าตัวเล็กแบบนี้จะใช้ไม่พอนะคะ ก็สามารถเลือกใช้เป็นตัวนี้แทนได้ค่ะ ที่นาน่าชอบตัวนี้เป็นพิเศษเนี่ย เพราะว่าเขามีขนาดที่บางมากๆ สามารถพกพาง่าย มีหัวชาร์จสองแบบ สามารถใช้ได้ทั้ง Android แล้วก็ Apple และที่สำคัญนะคะ สามารถใช้เป็นสายหิ้วแบบนี้ได้อีกด้วย และตัวที่จะไม่พูดถึงไม่ได้เลยนะคะ ก็คืออะแดปเตอร์และสายชาร์จค่ะ เพราะว่าเขามีดีไซน์ที่สวยเก๋ไม่ซ้ำใคร แล้วสีพาสเทลแบบเนี้ยน่ารักมากเลยอ่ะ สายชาร์จเขาเองก็มีความแข็งแรง และที่สำคัญชาร์จไวมากๆเลยค่ะ อ่ายังไม่หมดแค่นี้นะคะ ถ้าลูกๆคนไหนอยากเอาใจคุณแม่ขี้ร้อน เราก็ยังมีพัดลมพกพาอีกด้วยค่ะ ไอเทมของเรามีการรับประกันสินค้าและมอกเพื่อความปลอดภัย เท่านี้เนี่ย คุณแม่ของทุกคนก็จะได้รับของขวัญที่คุ้มค่าต่อการใช้งานอย่างแน่นอนค่ะ และบริษัทของเราอ่ะมีโรงงานผลิตที่ประเทศไทยด้วยนะคะ และถ้าเพื่อนๆคนไหนถูกใจคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้เรา แล้วก็กดติดตามจะได้ไม่พลาดข่าวสารดีๆจากช่องเราด้วยนะคะ สำหรับใครที่สนใจไอเทมดีๆแบบนี้ สามารถกดสั่งซื้อได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ หรือว่าถ้าใครอยากจะไปเห็นสินค้าของจริง ก็สามารถไปเดินดูได้ตามร้านค้าไอทีชั้นนำทั่วไป และถ้าใครไม่อยากพลาดโปรโมชั่นเด็ดๆของเรา ก็อย่าลืมกดติดตามช่องทางด้านล่างนี้ไว้ด้วยนะคะ